สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภูสุคนค่ะอยู่กับอ่าคุณแม่อสมช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official กับแม่นางตองอูตองอูลำเพลิน Official ค่ะเมื่อนี้เฮาอ่ามาที่อ่าเพิ่นเอิ้นอิหยังก่อฮึ
อุทยานโกสัมพี
อุทยานโกสัมพีค่ะอยากพบอยากพ้อแม่นางตองอูเลยพามาเบิ่งพี่น้อง พี่น้องแม่นางตองอูเต็มเอเล่อยู่ <laughs> ปิดกระจกก่อนเพิ่นบอกว่าระวังเด้อว่าซั่นว่าย่านนั่นอย่ามันเข้ามาหอมแก้ม
ไปขึ้นรถแล้ว
ว้าย
แง้มกระจกจักหน่อยยื่นให้มันก็ได้ครับ
เว้ย
โอ้ยเล่นบ่ได้ซ้ำลูกมัน
พี่น้องค่ะ
แง้มลงนิดนึงแล้วยื่นกล้วยให้มัน
อ๋อจ้าอุทยานโกสัมพีครั้งแรกของแม่นางตองอูบ่บ่บ่ได้บ่เคยเห็นจักเที่ยก็เลยเข้ามาเบิ่งก็เลยสัมผัสอันนั้นพี่ละว่าอันอันมันเป็นแบบใดบ่เคยเห็นเนาะครั้งแรก เคยเห็นอยู่แต่ว่านั่นมันนั่นเฮาก็บ่ได้สัมผัสอยู่กับอัน กับอันอิหยังปานนี้จั่งซี้นะก็เลยมาเบิ่งธรรมชาติพร้อมค่ะพี่น้อง แก่งตาดอิหยังนี่ค่ะ เป็นน้ำตกบ่
มันมันเป็นน้ำไอ้ยามเวลาหน้าหน้าแล้งมันจะเห็นเป็นโขดหินเป็นหยังนะครับ
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้มันกำลังลดครับ มันก็เลยบ่ได้เห็นปานใดครับ
จ้า จ้าขึ้นรถแล้วพี่น้องขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว <laughs> เว้ยนี่ปิดกระจกก่อน โอเคค่ะ พี่ขอบคุณหลายๆค่ะ
ยิงยิงแขวขึ้นไปยี่แหลมดูยิงยิงแขวขึ้นไปยี่แหลมเนี่ยยิงแขว
<laughs> เอากล้วยให้ทีละเถอะ
ยิงแขว
แง้มกระจกจักหน่อยก็ยื่นเข้าไปก็ได้
โอ้เงียบออกจักหน่อยเนาะ
ซ่องหาหยังเออว้ายนี่ตัวอูมันเข้ามาอีหลีเด้อ
เร็วๆมันอีกแงะของเขาดิถ้าน้องบ่เรียน
<laughs> พี่น้องต้องปิดกระจกไว้เด้อค่ะฟาดเอาอีหยัง
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official พี่น้องมาเมืองอันนี้พี่น้องมื้อนี้ปุ๊กลุกมาเล่นมายามอ่าพี่น้องพ่อใหญ่แหลมโอ้ยโอ้ยหนูลงไปยังไม่ให้ยังไม่ให้
พี่น้องคะ มายามพี่ยามน้อง ลงไปลูก ลงไป
หนูลง
เนี่ยออกไป ออกไปมึงมาซองมึงอีหยังเอาเอา
หนูบ่กล่าวไปค่ะหนูย่านแห้งโอ้ทรงมันหิวหลาย
หิว
หนูส่องอะไรอ่ะออกไปก่อน
ขึ้นรถแล้วสู่
รถเธอเป็นสนามเด็กเล่นแล้ว
พี่น้อง
ญาติพี่น้องญาติพี่น้องพ่อใหญ่แหลม
ตัด
ตาเอ๋เอ้ยสวยจังเลยอ่ะให้รางวัล
ให้รางวัลก่อน คุณแม่อสมให้รางวัลเด็กก่อนงานวันเด็ก
วันนี้วันวันเด็ก
เอาเอาลงอีกจักหน่อยแน่
โอ้ย
มันอันดึงออกบ่ได้เนาะ
บ่นั่นเอานี่เอาลงให้ข่อยนี่
อ่ะขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว ขอบคุณครับก่อน
ที่สามมึงเอาลงหลายผดต้นน่ะนะมึงระวังเด้อหนุ่มหนามเด้อ
เออ
ไปไปแม่
อุ้ยมันสิบ่ขูดรถฉันติ
บอบอหน่อยเอาสามคุณนายคุณนายสามอ่ะ <laughs> สิหอมแก้มมัน
แม่อสมสักกลัวมันขูดรถ
โอ้ย
ปลาขึ้นเต็มเลยค่ะพี่น้อง
มึงลูกน้อยๆมันโอ้
ว้าย
เอามันนั่นก็ลูกหลายแต่สัว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ต้นเขานี่
อันคุณนายค่ะ
หืม
คุณนายอันเห็นอย่างนอกค่ะ
ล่อให้ลิง <laughs> อย่ามันเหี่ยงกัน
โอ้มันนั่งคอมออยู่เลยเออ
ปุกลุกเราจะไม่เหยียบมันหรอ
ไม่เกี่ยว
มันมันมันก็หลบอยู่
เมื่อไอ้ตัวใหญ่หุ่นนะ
แม่อสมโอ้ย
อ่ะคุณนายคุณนาย
นี่ได้แล้ว
คุณมันนี่
อย่าเหตุอย่าเหตุ
คุณเริ่มแย่งตอนกูแม่งหลาย
มันนี่พาคุณนายสามมาให้อาหารลิงค่ะ
ฝุ่นทางพี่แห่งหลาย พี่น้องค่ะ
คุณนายสวัสดีเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เอ่อ อันนี้เทพพี่เจ้า
โอ้ยเบิง
มาเตรียมเอาไปหอดระหว่างกลางๆหน่อยพอได้
พญาลิง
เขาจะเหยียบมันบ่ล่ะบ่เหยียบหรอกเนาะมันจะ
พญาลิง อันนี้ยิงแขวใส่แล้ว
เอามันหยังหนู
ยิงแขวใส่แล้วหลบรถเนบแม่ป้า นางเฮ็ดเจิ้นเทินอยู่ ป้าสู่อยู่หลังรถแม่
เต็มรถเธอเลย ฉันอยากจะให้อยู่นะแต่พวกเธอมัน
มันให้ไม่ได้น่ะ
จ้องตาฉันมากเลยเอ้ยอย่าบอกเด้อ โอ้ยพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้ยตกใจเบิด <laughs>
ไม่น่าตาอูค่อยมากปะค่ะ
บอค่ะครั้งแรกเลยค่ะครั้งแรก
อืม
ครั้งแรกเลยก็อันก็เลยว่าอันแม่อสมพาข่อยเข้ามาเบิ่งเนี่ยข่อยบ่เคยเห็นอุทยานโกสัมพีสักทีเลยเคยเคยเคยได้ยินแต่เพลงแม่
บ่บ่บ่ออกไปแล้วค่ะเพราะว่าหนูหนู อืม
โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลงหั่นแม่บ่คิดว่ามันสิเป็นเมืองลิง
อืม
<laughs> ว้าย โอ้ตายแล้วฟ้าหลังรถป้านตายแล้วพี่น้องเอ้ย
ให้ให้ยังเสียแล้วหนูหนูย่านอีหลี
เอาอีได้กินมาตัวนี้
เอาเอากินเลยกินเอากินแล้วก็หลบสิให้คนอื่นกินด้วย
หลบสิโดดลงสิ
ให้คนอื่นกินด้วยอ๋อ
โอ้ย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 
ญาติกัน ตัวน้อยๆมันเลยบ่ได้ตัวใหญ่ๆมันหยาบ
นี่รถจอด
อันนี้อุทยานอะไรหรอ
รถจอดรถจอด
นี่ไงอันนี้เป็นเป็นวังน้ำวนหรืออะไรนี่แหละเป็นน้ำ
คนลง เข้าไปได้ไหม
ได้
เธอไม่เอานะเธอแย่งเขาน่ะ
เธอแย่งเขานั่นน่ะไม่ ไม่อันนี้นะ
คนอื่นไม่ได้กินเลย
ไม่ไม่เพิ่มสิ
แม่ไม่ปลื้มนะจบ
จบเลยนะ
องค์มหาเทวีเจ้าเจ้าลงไปเดี๋ยวนี้ องค์มหาเทวีเจ้า
เนี่ยเนี่ยสงกรานต์นี่เขาจะมาเล่นอยู่นี่เลยนี่นี่เขาเอื้อนว่าอย่าง
มันเป็นอย่างก่อวังน้ำวนบ่
เอ่อ
การ
น้ำตาดน้ำตาดน้ำมันมันงามบักคักเลยตออูมันจะเป็นเหมือนน้ำตกนี่เห็นบ่
หรอ
นั่นไง
อุ้ยโคตรสวยเลยอุ้ยเอาอันแล้ว
ถ้าเนี่ยเขาจะมาหาปลาอยู่ตรงนี้
นี่พี่น้องค่ะถัดออกมาจากตรงนี้ก็จะเป็นอ่า เขาเรียกว่าเป็นแก่ง เป็นแก่งเป็นตาดเอาขึ้นเลิศแท้
แม่นแจ้งตาดแจ้งตาดแต่มันนี่อันคันน้ำรถมันเป็นก้อนหินได้เป็นโขดหินเหรอบันนี้เด็กน้อยเขาสิเล่นแบบว่าสไตล์เลอร์แหม
ไหนไหนไหนต้องลงไปดูไปดูสิคะไปด
นี่แหละ เนี่ยสูงกรานต์คุณจะมาเนี่ยจะจะเอารถมาจอดนี้กับพ่อยงยุทธมามาซื้อโค้กซื้ออะไรเนี่ย
มานั่ง มานั่งแบบชิลๆเนาะ
ใช่ ใช่มันจะมีหมอลำให้ดูด้วย
หรอเอาลงลงลงไปก่อนเพราะว่า
ฉันไม่ลงนะฉันกลัวลิงฉันเป็นสิ่งที่กลัวลิงลิง
อัน ก็นางนางไม่ อันนี้หรอกนางไม่ดื้อ
ฉันกดอันนี้
โอ้ยไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วได้ฝุ่นฝุ่นฝุ่นไปแล้วฝุ่น
คุณนายสามลงไปแล้วค่ะการเป็นสามเขาบอกว่าให้ดูแลรถด้วยเนี่ย
แม่สามอย่าพิโรธ
ที่นี่ว่าแมนวามิตาบูลิ่งแล้วพี่น้องได้นี่เป็นที่ท่องเที่ยว
นี่เป็นที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ พี่น้องคะ
สงกรานต์
มันน่าจะอยู่ใต้กบไม่อยู่ในน้ำ
แจ้งแจ้งน้ำตาสงกรานต์คุณนายสามเอาเอาให้คัดน้องเขาหน่อย
พี่ค่ะ
เสียงไว้ก่อนที่เรียนตาม
โอ้ยไปเบิ่ง <laughs> ไปเบิ่งดูรถมีห้อยบ่อ้าวโอ้ยเป็นรอยแล้วครับพี่น้องค่ะ อันนี้ให้เยี่ยมชมบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ
ยืนสองขาก็ได้สามเนี่ย
อันอันนี้อ่าเยี่ยมชมบรรยากาศเมืองโกสัมพีนะคะ
นายยืนสองขาก็ได้
อันนี้ก็จะเป็นแก่งพี่น้อง
จึง
ตึงตึงเจ้าจึงจึงอาเต้กันตึงเจ้าจึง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 เจ้าจึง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 เจ้าจึงจึง
จึงจึงจึง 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 จึง จึงจึง มันไม่เต้นนะ
จึงจึงเจ้าจึงจึง
ตรงนี้ลิงไม่เยอะ
เอาให้ตัวฟุ้นนะสาม
ใช่แล้วนี้เรามาถ่ายแบบว่าบรรยากาศเออดิงจะไม่กวนเราเหมียพี่น้องพวกนี้ตรงนี้ยิ่งไม่ค่อยหลาย
จึง
เอาลูกกินลูก
จึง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 
เป็นไงบ้าง
เมื่อกี้ตรงอุทนาม
จึง
เนี่ยผมคำเดียวเลย
โมมเลยโมมครั้งเดียวหมดเลย This is a โมโอ้ยตกตองโอกำลังกินลิงค่ะพี่น้อง
เออเออ แซ่บบ่แซ่บบ่
โอ้สิกินตองโอกำลังสิกินกล้วยกับลิงค่ะพี่น้อง
โอ้อันนี้มันเป็นแก่งเลยเหรอ
หนูหนูทำไมให้เขาด้วยน่ะนะ
ได้กินแล้ว
เอาทำไมจึงแก้มแรงจังตัวเนี้ย
พ่อพ่อได้บ่ได้บ่ปลายางโอ้ปลาคาปลาสร้อย
เอาแล้วสันลิงสิ
เนี่ยอยากเห็นบ่มันจะเป็นเดินโขดหินผลเขาสิตะลุดตะหมองล่างน่ะเห็นบ่มองมองตาอูสังเกตดูตรงที่พ่อเขานั่งมันจะเป็นรอยยาวๆไปเห็นไหมน่ะน้ำใสๆขาวๆไปน่ะ
อืม
นั่นแหละเขาสิเล่นนั่นจะได้เลยลงไปหอดพุ่นเลยเด้
อืม
ก็จะสิมี
น้ำน้ำเลิกบ่เนี่ย
บอดกันนี่เด้ยังเขาเหลียวเห็นหินอยู่นี่เด้เว้ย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 ตามเอาให้น้องเขาเจ้าเนี่ย
บ่อิ่ม
แล้วไม่กินหลายก็มูแล้วนี่
หนูนาหนูน่ะต้องใส่ครีมอ่าเมลาแคร์นะ
จะได้หายแดงเตอ
เอาตัวนี้เลยกินไปกล้วย
แดงต้องให้หนา
เอาตัวนี้กินกล้วยไป
มันกำลังกิน
กำลังกิน ต้องอูตัวนี้จะไปอยู่ใกล้เด้อ
ตอนนี้ตอนนี้เป็นตะโคมเนาะเป็นตะแควโคมเนาะนี่เนาะ
ตัวนี้ตะกัดปวดแต่อุ้ยไม่มาดมพร้อม
โดมพร้อม
เอาลิงตัวนี้คือเขียวห้างแต่ เนาะ ลิงตัวนี้คือเขียวห้างแต่ค่ะ
กินบักทั่วอะไร
มันว่า ตองอูจะไปกู้ไกลมันสิครบ
กาตัวเลย
ปู
เฮ้ยเอาให้นั่นเนี่ยเอาอัน
ซื้อมาให้ลิงมันจะของนางกินมัน
มารยาทงามมารยาทงามเอาให้น้องเนี่ยโอ้ยนั่นเห็นบ่อืม
เป็นโควิดแล้วมึง
ที่สามนั่นเปลียงฟันอยู่อ่ะ พออีสามมันหักนะมึง
ตื่นมาของมาสด
ไป
เอ้ยบอกมองลิงหลายๆบุญอ่ะ
ไปพี่น้อง ไปเฮาเฮาสิขี่อ้อมไปถึงพุ่นบัดนี้
เออ
บ่มีอย่างแล้วตั้งผล
ฮะ
พวกคุณมันจะเป็นแบบว่ามันไปได้อยู่แต่ว่าจะเป็นพวกอ่าห้องน้ำเป็นอีหยังคือออมในตะบ้อไส้
อ้อมเลยบ่ ฮะ
ออมในตะบ้อไส้ถ้าว่ากลับไปได้อยู่
มัน
เนี่ยให้น้องก่อนอีกให้น้องอีกลูกหนึ่งหน่อยเนี่ยให้คนละลูกละลูกละลูกเออ
เอาอันนี้ไปกินอีหยังมามือคือเป็นแบบนี้นี่เป็นไปกินสีมาแต่ไส
มือประจกเสียวท่าบาทไม่ได้ เทพีเจ้าเอ่อชอบลิงนะคะ
เฮ้ยยิงแถวใส่กู
ยิงมานี่แม่มันกินตัวนี้
พระมหาเทวีเจ้ามักลิงเอออินมารยาทดีเว้ย
ใกล้ๆกัน
อืม
แน่ ตอนนี้กูอีก
เกิดมันก็สิคิดว่าป๊าดคิงคองกับลิงบวกกัน
มันไปต่อยอหย่างนั้นน่ะ
มันไปเรียนสีมาก
เห็นนี่สิ
สาม
คว้าแล้วคว้าคว้า คว้า
ตายตายตาย โอ้ยมันบาปน้องได้ แต่ว่าน้องที่ได้คุณ
ฮะ เรื่องนั้นมีโคโลอยู่
สามพลังจ้า ให้ดีๆให้เขาดีๆเดี๋ยวเขา
สามสามเอากิ่งลงพูดให้นั่นให้นั่นขึ้นมาก่อนสามอย่าเพิ่มถ้าเพิ่มให้ให้เพิ่มเลย สามอย่าเพิ่มให้อีนี่มาก่อนสามให้เบิ่งสามเอากิ่งสามสามเอากิ่งลงพูดให้เบิ่งมันสิเรียนไว้
โอ้ยยืนสองขามึงน้องมองแล้วหยุด
เบิ่งทดสอบ ทด ทดสอบว่ามันสิเร็วปานใดอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มมันขึ้นมาก่อน
ตองอูกำลังทดสอบอ่าวิ่ง
พูดแม่ พูดแม่ พูดแม่เออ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 
ไปแล้วไปแล้วว่ามีไฟไปยานตัวใหญ่
เอาคือบ่ยาก
มันยานตัวใหญ่เด้
มันหันมันเรียนไว้ไว้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืมตัวเดียวดิโอ้ยอันนั้นเท่าแต่
มาเดี๋ยว มาเดี๋ยวเขามองเขามองมาอยู่
ถูกทำลายตัวนั้นน่ะ
ไหน
อะไรแผลอยู่ข้างขามันเห็นมัน
นางถูกทำร้ายนางไม่ได้กิน
อืม
มันแย่งกัน
ไปจัดออกมาอีกหนึ่งถุง
แย่งผู้ชายกัน
เร็วๆ ไปจัดออกมาอีกหนึ่งถุงโอ้มันบาด
นั่นไงแผล
แต่ว่ามันนี่คือสันสมัยสีทองก็บ่เห็นว่ะ มันมีสมัยสีทองด้วยนะ
มะ แต่
คนเพิ่นก็มาหาป่า
โอ้น้ำตื้นน้ำตื้นเราเลยลากเอาจังซั่น
กล้วยแต่
พี่น้อง พอเราหาปลาอยู่กลางอันนี้พุ่น
ไม่ต้องเลย
นี่นี่สีแม่สีสีแม่สีทองมันจะออกสีแบบนี้แต่มันเป็นสีแบบว่าสีเหลืองทอง
เนี่ย
<coughs> พระมหาเทพีเจ้า
เตะโบกเกี่ยว
พระมหาเทวีเจ้า
ครับ นั่นเห็นมั้
อย่ากัดกันอยู่มองๆแม่งๆสิ เออ
เออ
เออตายแล้วอีนั่นแล้ว
มันกินขายอยู่
เป็นลูกสาวเนี่ยนั่น ลูกสาวได้กินหลายเลยได้ลูก
กินหลายแล้ว
ว่ายิ้มเป็นจ้ะ
หนูเคยอิ่มบ่เนื้อย่าง
โอ้ย
ท้อง
คิงคองอย่าไปหาวื้อวืน ปะ
<laughs> คือเจริญอันนั่นแต่
ปะ
นี่นะ
พูดให้อันนั้นเออเออ
เออเดี๋ยวให้นี่กินหลายๆก่อน นี่นี่มันยังไม่หยุ่งมัน
เอาอย่าไปเฮ็ดมา
พาการเป็นสาวมาให้อาหารเพื่อน
มันยังไม่หยุ่งมัน มันยังไม่หยุ่งมัน
ให้อาหารเพิ่นสาวเด้อ
เร็วเร็วควาว
ว้าว
จะเป็นไงมัน
เป็นเห็ดน้อง
เนี่ยเขาเขาเลยกิน
ถ้าตัวหนึ่งได้กินแล้วหนูต้องรีบเอ่อรีบให้อีกตัวหนึ่งเลย
ไปฆ่ากัน
เอาให้มันดิตัวใหญ่ๆน่ะให้นางเลย เออนั่นแหละ
ไม่ได้กินหนมนางไม่สั่ง
แล้วเราซุ่มซุ่มอยู่ในหันห้องห้องห้องวีไว้วีไว้วีไว้ถ้าจะเอาไปลุ่มให้ให้นาง
ปะเฮาออกบัดนี้ ไปพี่น้องค่ะออก
ที่นี่ฝากไว้นะพ่อยี่เหลี่ยมเด้อมาแล้วมาเหลี่ยมนะพี่น้องเจ้าเราเด้อพอเด้อ
เออ มาหาพี่หาน้องแล้วเจ้าละตีพ่อแหลมตี
งานเจ้าเรานี่มันยี่พาเข้า
ไปสมองกลางกวนดิ
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศร้านอีหยังนี่ร้าน ร้านปล่อย ร้านปล่อยร้านปล่อยอันนี้ก็จะเป็น นะคะ น่าฮักนะ
เก็ดเขียนแม่มก็ลิง
ยิ่งเนาะ อันนี้เหลียเขาจะไปให้ข้างนอกครับแต่ว่าต้องเขาต้อง บีบีบีออกเป็นหน่วยเป็นหน่วยก่อน อ่ะพี่น้องฟังฝ่ายสุขสุขคนพอกันไหมในคลิปต่อไปค่ะคลิปนี้เอาไว้สำหรับสกอนค่ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณ
แน่
ชมแล้วถูกใจกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะเพื่อที่ห้าสิบเมืองคลิปต่อไปอีกค่ะกดกระดิ่งปิ้งปิ้ง ช่องปุ๊ลุกลำเพลิน Official ขอบคุณค่ะ
ยิงเขียวไปยิงเขียวไปคุณ
เบิ่งพี่น้องค่ะ มันก็กินบ่อิ่มแล้วมันส่วนมากคนบ่ค่อยเข้ามาเพราะว่าคนย้านเนาะ
อืม
ย้านแบบอันอันนี้ถ้าเบิ่งพี่น้อง
โอ้ยมันมันกิน ลีขีด
นี่ค่ะฮะ
กิลิเชีย
มันกัดลีลีขีด
ลิขิตการลิขิต
เออมัน
พระละว่าแม่ปากอันคือเป็นสีขาวๆเป็นรูปปากกับของ
กระบอกลีขีด
<laughs> กินลิขิต พี่น้องคะเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ขี่ไปนี่ลิงสิลุ่มเฮาบ่เบิ่งเอากระจกลงให้มันนั้นแม่อสมอนนี่เรือซองถุงว่าซั่นเรือกล้วยซองถุงให้นางสาม เอาแกกหมู่
นี่แต่นี่ตะกี้อยู่อันมองกัน
<laughs> มาแล้วพี่น้องพุ่น พุ่นเต็มเอเล่เลยพี่น้องคะ
ตะกี้อยู่อัน
นี่ค่ะเชิงโน้นพุ่น มาแล้วเห็นรถฮึฮึฮึโดโดดิ้งด่างเดอะดิ้งด่างฮึบฮึบ ฮึบมาแล้วพี่น้องเฮ้ย เฮ้ยปาดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปาดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย โอ้ก็จะ
อ๋อลงไป
ตกใจ ตกใจ
ลงไปสิ
ตกใจเบิด
มึงจะโดดเขามาเด้อ เอาคือดีหน่อยได้บ่
กล้วยมันออกบ่ได้แล้วยาย
ยานแฮะ โอ้นมคือย่านแท้ เมื่อไหม
ปาดเบิ่ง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 โอ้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 
บ้านหน่อยๆมา
โอ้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  โอ้โอ้
ฉันไม่สามารถให้พวกเธอเลยอ่ะ
ค่อยๆลูกค่อยๆ
อ๋อได้แล้วออกไปนะคะได้แล้วออกไปออกไปค่ะออกไปเลย
ค่อยๆค่อยๆออกไปนะคะได้แล้วออกไปนะคะโอ้
ได้แล้วออกไปนะคะ
เต็มหลังรถแล้วบัดนี้
โอ้ยหมูจะคว่ำเอาลงไปหนูลงไปหนูลงไป
โอ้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 ย
ปิดประตูกลับบ้านได้ตัวได้เหรอ
โอ้ยหน่อยๆนี่ตา มึงดูมือมึงยังมีอยู่จะมาต่อมึงอื่นอยู่ พอแล้ว พอแล้ว
<laughs> อยู่ในอยู่ในปากอยู่ในมือเต็ม
ขนาดกูดึกไปมึงจับได้อยู่
ปาเต็มหลังรถเลยครับพี่น้อง
ไปออกไปพอแล้ว
นี่ไหมพี่น้อง
พอแล้ว ลงไป
มีกะมีกะอุ้ย ตายแล้ว
นี่เหม็นปากกูปะ
<laughs>
ข้าอยู่ปากอื้อ เอาเอาเอาไอ้นั่งข้างคุณ ดึกไปมันจังจะอ่อนนี้หรอกนี่มันตัวอื่นไม่ได้กินเลย
เนี่ยเอาขึ้น กำลังมันอื้อ
ออกไปสิได้กินแล้วออกไปเลยออกไปเลย
เอามัน มันสิมัน มันแน่นกันมันจึ๊บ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 
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งนางซอง <laughs> ปาดเบิ่งฟังพุ่นดู
โอ้ย
มากับ มากับลิง
นี่มือนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีหลีปุก
โอ้ย
นี่หมูโอ้ย ปุกกระเดือยสัว
ฉันโอ้จ้าว่าคือแล้วมันไม่ได้หนีบหรอกมันพอดีอยู่
เอาให้นางเน้นๆอีนี่
ได้กินหนูแล้วนี่นั่งนี่
ไปอีนั่นนั่นนั่นปอกเปียกไว้ไว้เบิ่ง เบิ่งดูล่ะเว้ยเว้ยเบิ่งปาดเอาวิหอน
พอแล้วหนูหนูอิ่มวะ หนูอิ่มวะ
โอ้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 
โอ้ยสู เออตัวนี้ก็เป็นตาย่านแท้นี่เมีย มึงปากมันไง นี่พาไปดัดฟันอยู่ลิง
เนี่ยมึงทิมเปียกให้กูอีก
เอาสาวให้มันทางพุ่นให้มันไปทางฟังทางพุ่น วานเลยวานลงขี้ดินให้เขาพุ่นน่ะ
อัน เอาอันนี้มันเป็นสะพานเตอ
กันเดเดให้มันบ่ได้กินเด้ นั่นน่ะสะพานใหม่มันเอาเดออกดึกลงไปเลยเออวัดว่า
โอ้ยกูต่ำมัน
มันสิได้กินตั้งแต่หมู่อยู่อั่นกระจก
ดึกลงไปให้นั่นมันญาติกันเลย
เอาดึกลงไป
อืมอืม พูดนั่นสองมวยพูดน่ะ
พี่พี่น้องค่ะ อุทยานโกสัมพีค่ะพี่น้อง
มันจะให้ลูกมันไม่จังไหนฮะ
โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง ได้เจออนงรูปทรง
พอแล้วหมดแล้ว
ป้าดพี่น้องอยู่ข้างหน้าเฮ็ดสูบรูปอยู่
คือเห็นมันอุ้มลูกออกมานี่
มันคือว่าไปขอกินกล้วยยายขายกล้วยหึ
อุ้ยพุ่นน่ะมันมันสิออกลูกเด้อพุ่นน่ะ
ใส่
ท้องเฮ็ดลงๆอยู่พุ่นน่ะ
หน้าป้าด
นั่นไง
เว้ย
จกตากูซะ
โอ้ยตายแล้ว
นู่นไงลิงสแมัใช่ไหม
ไหน
ใส่
สีทองทอง
เจอสีทองเลยดิ
ไหนไหนไหน
นั่งอยู่นู่น
อยู่ใส่
นั่งเฮ็ดโกจออยู่พุ่นนี่ ไปไงกลับบ้าน เฮ็ดทรงผมเท่จังวะ นมมายานแต่น้องพอเลย
เอาไม่ดูเอาไม่ดู อ่ะเสร็จเรียบร้อยให้พี่น้องค่ะ ให้อ่า ของขวัญงานวันเด็กเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พบพ้อกันใหม่กับอ่าช่องตองอูลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องมื้อนี้มาแจกขนม <coughs> แจกขนมแจกอันนี้งานวันเด็กค่ะอยู่อันอีหยังก็ล่ะ
อุทยานโกสัมพี
อุทยานโกสัมพีค่ะเราเข้ามาแจกขนมกันค่ะพี่น้องโอเคค่ะพี่น้องค่ะพบพ้อกันใหม่เด้อในคลิปหน้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดกระลิ่ง ด้วยนะคะ
อุทยานยังก่อ
อุทยานโกสัมพี
เพื่อ เป็นการแจ้งเตือนเวลาเฮาออกคลิปเอาเอาลงทำแม่สิกลับบ้าน
โกยังก่อสมพีโกซัม
โกสัมพี เอาลงลงลงสิกลับบ้านปลุกบอกอันนางลงดู ปลุก
เดี๋ยวมันก็ลง
ไปโลดแล้วกระโดดลงเอง ก็ต้องขี้แห้งดอกแล้วกระโดดลงเองนั่น
เออเอาลงแล้ว อ่ะโอเคค่ะพบพ้อกันไว้ในคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อเสร็จภารกิจแล้วแจกการแจกขนมของ เอ่อแม่นางตองอู ส่ำนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะ